แม่น้ำสองสีเนี่ยมันเกิดจากปรากฏการณ์ของน้ำที่ไปรวมตัวกันอยู่ในเขาแล้วไหลลงมาบรรจบกับแม่น้ำที่มีอยู่แล้วนะฮะอุ้ยเรือหางยาวครับเรือหางยาวน้องกัปตันเป็นไงบ้างลูกเป็นไงลูก
โอเคอยู่
โอเคอยู่ภูเขาตรงนั้นนะฝนกำลังตกเลยครับเพื่อนๆครับสวยมาก สวยมากๆเลยครับดูดิสวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ตอนนี้นะครับพี่เล็กมาอยู่ที่ บริเวณ ตรงที่เป็นสะพานกระจกตรงนี้แล้วนะครับก็คือเป็นสกายวอล์กฮะเพื่อนๆดูสิข้างบนมีคนเนี่ยเข้าไปถ่ายรูปกันเยอะมากเลยครับเราต้องไปซื้อตั๋วด้านนู้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเขามีกฎเกณฑ์อะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันนะฮะตอนนี้พี่เล็กมาถึงแล้วครับมาถึงแล้วเดี๋ยวรอข้ามถนนแป๊บหนึ่งเอมมี่กับนับตังรออยู่ฝั่งนู้นละสวยมากสวยมากครับพี่เล็กเพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับก็ตื่นเต้นเป็นพิเศษ <laughs> ตื่นเต้นเป็นพิเศษเดี๋ยวข้ามถนนแป๊บหนึ่งครับอ่ะน้องกัปตันอยู่กับพี่เล็ก นี่สวยไหมครับผม สวยไหม location ดีมากครับเพื่อนๆ location ดีมากเลยฝั่งนู้นก็จะเป็นเอ่อเป็นแพอาหารนะฮะร้านรวงต่างๆอยู่ฝั่งนู้นเพิ่งเคยมาครั้งแรกครับยังไม่เคย อ่ะน้องนับตังถ่ายรูปลูกถ่ายรูปตรงนี้นั่งลูกนั่งให้แม่ถ่ายให้ นี่ป้ายนี้สวยครับกาญจนบุรีไปลูกไป
ไปนั่งกับเจเจไปลูกไป คนเดียวก็ได้สองคนก็ได้
อ่าถ่ายเลยลูกถ่ายเลย อ่านั่งแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวให้คุณแม่ถ่ายให้
กัปตันมองทางนี้ครับลูก
มันร้อน <laughs> กัปตันบอกมันร้อน <laughs> นี่เลยเดี๋ยวพี่เล็กพาไปดูแม่น้ำดีกว่านะครับสวยมากสวยมาก เนี่ยฮะสวยมากเลยครับบรรยากาศดีสุดๆเลย ดูสิครับ โอ้โหน้ำใสนะฮะ เนี่ยน้ำใสมากเลย แล้วก็เป็นน้ำที่แบบว่าเหมือนกับไหลลงมาจากเขาอะเนาะ เทือกเขาตะนาวศรี นู่นนะครับผมอู้ฝั่งนู้นข้ามภูเขาไปฝั่งนู้นก็เป็นประเทศพม่าแล้วครับผมกาญจนบุรีเนี่ยก็ติดกับประเทศพม่านะฮะก็มีกั้นแค่เทือกเขาตะนาวศรีตรงนี้เองนะเขาเรียกเทือกเขาตะนาวศรีหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่เขตกาญจนบุรีเขตอะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่เล็กเคยไปทองผาภูมิเขาเรียกเทือกเขาตะนาวศรีไม่แน่ใจเหมือนกันนะพูดผิดพูดถูก นะครับผมนี่เลยอู้สวยครับสวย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 มากเลยฮะ สวยมากๆเลยเนี่ยมาดูบรรยากาศนะครับด้านบนเนี่ยก็มีคนมาถ่ายรูปเยอะเลยครับผมแต่ว่าด้านล่างเนี่ยเราต้องไปซื้อตั๋วทางเข้าด้านนู้นนะฮะแล้วก็จุดคัดกรองคัดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวตรวจสอบคุณสมบัติ <laughs> เห็นเขาบอกว่าต้องเอากระโปรงกระเป๋าเนี่ยไว้ในล็อกเกอร์เดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะฮะว่ายังไงโอ้ยยาวอยู่เหมือนกันนะฮะเนี่ย เป็นสะพานที่ยาวมากเลยนะครับ โดยรอบบริเวณก็ปลูกต้นมงต้นไม้ประดับสวนสวยนะฮะ นี่เลยครับสวยงามมากๆเลยครับผม โอ้ยยอดเยี่ยมเลยฮะมาสูดอากาศบริสุทธิ์ครับเพื่อนๆ ทีแรกตอนที่พี่เล็กมาเนี่ยอากาศก็โปร่งดีนะครับแต่พอมาถึงสถานที่แล้ว <laughs> มีความรู้สึกว่ามันครึ้มมากเลยเหมือนฝนจะตกแต่ตอนนี้ลงเม็ดแล้วด้วยนะฮะลงเม็ดนิดหน่อยแต่ดูแล้วเมฆไม่ได้เยอะถึงขั้นที่แบบว่าจะตกหนักหรืออะไรใดๆเนี่ยนะฮะพอได้อยู่เดี๋ยวต้องรีบขึ้นไปแล้วครับเดี๋ยวจะพลาดโอกาสถ้าฝนตกมานี่อดเลยนะฮะ สวยไหมครับมองจากด้านนี้สวยมากเลยแล้วเดี๋ยวเราลองขึ้นไปด้านบนกันเนาะว่าจะ สวยขนาดไหนแล้วมองเห็นวิวแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันครับอ่าเดี๋ยวเราไปหาซื้อตั๋วกันครับแต่พี่เล็กเคยมาเป็นครั้งแรกไงเลยยังไม่รู้กฎระเบียบเดี๋ยวเราต้องมาศึกษากฎระเบียบเขาก่อน นะฮะนี่เลยห้ามพกร่มนะ ก็กฎระเบียบเขาก็จะมีตามนี้เลยนะฮะนี่เลยนะฮะ นี่เลยห้ามนำอาหารเครื่องดื่มนะกระเป๋าทุกชนิดห้ามเอาขึ้นไปห้ามล่มนะฮะแล้วก็ห้ามพกขาตั้งกล้องแล้วก็ไม้เซลฟี่ต่างๆเนี่ยที่จะทำให้เกิดอันตราย นะครับนี่เลยไม้ทงไม้เท้าก็จะมีประมาณนี้นะฮะกฎระเบียบของเขานะฮะจุดนี้ก็เป็นจุดขายตั๋วนะฮะเดี๋ยวเราก็ ซื้อตั๋วกันนะครับ มี กี่คนมีเด็กสองเด็กโตสองไอเด็กโตหนึ่งเด็กเล็กหนึ่ง <laughs> อ่ะ
อ๋อโอไม่เอานะคะ
อ่ะ
ค่ะพี่
นี่นะครับผมนะฟรีคนนี้ฟรีนะครับแล้วก็ เราสามคนก็ร้อยแปดสิบบาท ไม้ไม่ได้
ไม้แบบนี้ไม่ได้
อ่า อ๋อได้ได้ได้ครับไม่เป็นไรอ่ะ
อ๋อค่ะไปรู้ปะ
ครับผมครับไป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 คนอื่นจะได้ซื้อ นี่นะครับผมนะก็กล้องที่พี่เล็กถืออยู่เนี่ยก็คือเขาจะไม่ให้เอาขึ้นนะเขาให้เอาขึ้นได้แค่โทรศัพท์แต่ถ้าเราจะใช้พวกกล้องอะไรใหญ่ๆที่เป็นแบบว่าพวกเหมือนสื่อเหมือนอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องไปทำเรื่องขออนุญาตนะครับเขาก็จะมีกฎเกณฑ์ของเขาว่าแหละนะตามกฎระเบียบนะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวเก็บกล้องในล็อกเกอร์แล้วก็เอาขึ้นได้แค่โทรศัพท์เท่านั้นนะครับผมนะนี่ทางเข้า
รับรองเท้าเลยจ้ะ
ครับผม
ของเด็กต้องเอาลงมาก่อนนะคะ ของน้องให้ขึ้นฟรี
ครับขอบคุณมากพี่
ด้านในเลยนะคะเข้าไปสวมด้านในกระเป๋าเก็บเข้าล็อกเกอร์ไว้นะคะ
อ่าไป ครับพี่ขอบคุณมากครับ
ไปรู้ปะ
กระเป๋าแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเอาเก็บไว้ในล็อกเกอร์นะ เขาได้แค่โทรศัพท์ตามกฎระเบียบของเขานะครับผมนะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราเตรียมพร้อมกัน ครับ ครับผมขอบคุณครับ
เอาบัวชี
กดเลขสี่แล้วปิดได้เลยโอ้ย ตื่นเต้นไหมครับ
แน่นอยู่
เต้นอยู่ห้ามกดนะห้ามกดนะ
ครั้งละสามสี่คน
อ่าได้หลายคนอยู่มั้งแล้วมีน้ำหนักของเขามีไอ้นี่ของเขาอยู่ นี่ครับเห็นไหม โอ้ยถึงแล้วครับเพื่อนๆ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วโอ้ยตื่นเต้นครับ ไปได้เลยใช่ไหม ไปได้เลยไม่มีเจ้าหน้าที่บอกว่าใดๆโอ้โหเพื่อนๆครับสวยมาก สวยมากๆเลยครับดูดิ เนี่ยฮะ โอ้โหเนี่ยครับ พอเห็นปุ๊บ บรรยากาศดีมากเลยนะครับฟีลกู๊ดสุดๆเลยฮะ เป็นไง เป็นไงครับน้องกัปตันเป็นไงครับนี่เขามีพี่เจ้าหน้าที่ช่วยดูแล อ่า ความปลอดภัยให้ เอ้ย กัปตันมานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะบอก อันนี้คือเดินได้ห้ามวิ่งนะห้ามวิ่งแล้วก็ห้ามกระโดดนะครับเดินได้ลูกเดินเรื่อยๆนะเดินดู นะแต่ว่าเราเนี่ยห้าม ห้ามห้ามที่จะ กระโดดแล้วก็ทำอะไรที่มันเสี่ยงนะลูก โอ้ยดีจังเลยครับพี่เล็กไม่มองข้างล่างนะฮะหวาดเสียวมาก <laughs> หวาดเสียวมากไม่มองข้างล่างแต่รู้อยู่แล้วแหละนะฮะรู้อยู่แล้วว่า โครงสร้างของเขาเนี่ยทำคงทนแข็งแรงแล้วก็กระจกเนี่ยเป็นกระจกนิรภัยนะฮะค่อนข้างที่จะ มีประสิทธิภาพในเรื่องของการแตกการอะไรพวกนี้ฮะ นะ ถ้าตกลงไปก็เป็นน้ำครับเพื่อนๆ <laughs> ตกลงไปก็เป็นน้ำ หวาดเสียวมาก เป็นไงเป็นไงบ้างครับ <laughs> น้องกัปตันเป็นไงบ้างลูกเป็นไงลูก
โอเคอยู่
โอเคอยู่ <laughs> โอเคอยู่
เฮ้ยมันหนังอา
<laughs> เห็นครับ
ดี ดี ไอ อาร์
โอ้ยนี่ครับเพื่อนๆนู่นเห็นไหมฮะตรงภูเขาตรงนั้นนะฝนกำลังตกเลยครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะฝนกำลังตกเลยนู่นน่ะ
โคตรเลยอ่ะ
นู่นตรงภูเขาตรงนั้นนะครับ แต่ตรงที่พี่เล็กอยู่ตรงเนี้ยฝนยังไม่ตกนะฮะฝนยังไม่ตกคืออากาศกำลังดีเลย แต่ทีเนี้ย เราอยู่บนเนี้ยความที่ว่ามันสูงเนาะเราเห็นภูเขาตรงนู้นครับเพื่อนๆนู่นฮะ เห็นไหมมีละอองฝนกำลังตกโอ้โหโชคดีมากเลยนะครับที่ได้มาเห็นบรรยากาศประมาณนี้ โอ้ยดีมากๆเลยครับเพื่อนๆคนเยอะอยู่นะฮะคนเยอะอยู่ คนเยอะอยู่น้องน้ำตังเป็นไงบ้างลูก
หวาดเสียวนิดนึงถ้ามอง
หวาดเสียวเหรอก็มันก็สูงอะเนาะเป็นเรื่องปกติลูกแต่ว่าเราก็มองแค่ประมาณนี้
แม่ไม่กล้าขยับเลย
ผิวผิว ผิวผิว <laughs> โอ้ย
แต่ถ้าไม่มองลงข้างล่างอ่ะ
เป็นไงเอมมี่
มันไม่เป็นไรเท่าไหร่
ดีไหมพี่ก็ว่าสูง
แต่ว่ามองข้างล่างไม่ได้
สูงนะสูงแต่ว่า
ไปไปทางนู้นก่อนลูกไปทางนู้นก่อนไป
ไม่ทีเนี้ยพอเรามองลงไปข้างล่างเราก็มีความสบายใจนิดนึงตรงที่ว่าข้างล่างเป็นน้ำ ข้างล่างเป็นน้ำเราก็มีความสบายใจนิดนึงเพราะเราว่ายน้ำเป็นไง
ด้วยอ่ะ
เออ ไม่แต่เรายังเดินไปทางนู้นไม่สุดเลย นี่ครับเพื่อนๆน้องกัปตันมาทางนี้ลูก
ขึ้นมาเรา
มาทางนี้ลูก โอ้โหสวยมากเลยนะครับเพื่อนๆ สวยมากเลยครับ location นี้ต้องบอกเลยว่าแบบอื้อหือ ดีมากเลยอ่ะดีมากๆเลยนะครับ ดีมากๆเลย นี่ นี่
เจ็ด แปด
จุดนี้นะครับผมเขาบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ที่
เก้า
ที่ช่วงหน้าฝนเนี่ยเราจะ เราจะพบเห็นได้ก็คือปรากฏการณ์แม่น้ำสองสี แต่ถ้าเรามาช่วงฤดูปกติอ่ะมันจะเป็นแม่น้ำสีเดียวนะแต่หน้าฝนเนี่ยใครที่มาหน้าฝนเนี่ยจะมีความโชคดีอย่างหนึ่งก็ <laughs> จะเห็นปรากฏการณ์แม่น้ำสองสีลักษณะนี้นะครับนี่แม่น้ำสองสีเห็นไหมฮะ ปรากฏการณ์แม่น้ำสองสี เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่พี่เล็กไปเมืองเลยนะฮะก็ ไอ้ที่เป็นสะพานกระจกตรง ตรงอะไรนะ นั่นแหละตรงนั้นน่ะเชียงคานน่ะนะฮะตรงแถวเชียงคานน่ะมันก็มีแม่น้ำสองสีประมาณอย่างนี้เหมือนกันแต่นี่เรามาเมืองกาญนะ แม่น้ำสองสีเนี่ยที่เป็นแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมฮะก็คือเวลาฝนตกเนี่ยฝนตกที่เขาใช่ไหมแล้วน้ำเนี่ยที่เขาไหลลงมาจากเขาเนี่ยเขาก็จะเซาะเอาพวกดินแดงดินที่เป็นแบบ ดินปูนดินแดงอะไรพวกเนี้ยน้ำเนี่ยพอเวลาโดนดินมันก็จะเป็นน้ำขุ่นๆใช่ไหมพอเป็นน้ำขุ่นๆเงี้ยก็มาไหลรวมกับแม่น้ำที่มีอยู่แล้วที่เป็นน้ำใสๆก็กลายเป็นแม่น้ำสองสีประมาณอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ เป็นแม่น้ำสองสี <laughs> จะหาดูได้เฉพาะตอนที่หน้าฝน บนเขาฝนตก ทางนี้ฝนไม่ตกเนี่ยน้ำมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะถ้าฝนไม่ตกก็ไม่เจอนะเพราะว่าเวลาน้ำมันไหลมารวมกันก็จะปรับสภาพเป็นสีเดียวกันหมด ถือว่าเรามาแบบรอบนี้โชคดี <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูตรงนู้นครับจุดไคลแม็กซ์อยู่ด้านนู้นครับเพื่อน
ไม่รับกัน
ๆนี่เลยนักท่องเที่ยวเยอะครับคนมาวันนี้วันอาทิตย์ด้วยอ่ะวันนี้วันอาทิตย์ก็จะมีคนมาเยอะหน่อย
ไป มันน่ากลัว
ไม่น่ากลัวลูกข้างล่างเป็นน้ำตกลงไปก็ลงน้ำครับ
แล้วเราจะขึ้นยังไง
เราก็ว่ายน้ำเป็นนี่ลูก
ว่ายน้ำไม่ค่อยเป็น
ไม่เป็นได้ไงพ่อเสียค่าเรียนให้
ไม่ค่อยเป็นไงไม่ค่อยเป็น
ไม่ค่อยเป็นแต่ว่ายเป็นใช่ไหมครับ
ไม่เป็นนิดนึงนั่นแหละ
ไม่เป็น
กัปตันเป็นไหมครับ
ไม่เป็น
อ้าวทำไมไม่เป็นล่ะลูก
ถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้แล้วมันแตกเราก็สบายใจได้เพราะว่ามัน หนูชอบเลย
เขตนี้ก็จะเป็นเขตเมืองเก่านะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะเขตเมืองเก่า เนี่ยเขตเมืองเก่ากาญจนบุรีจะเป็น เอ่อแถวแถวนี้ฮะ แต่พี่เล็กไม่แน่ใจน่าจะเป็นแถวนี้นู่นนู่นหรือเปล่าเขตเมืองเก่าเขาจะอยู่ด้านนู้นนะฮะ แต่คนพื้นที่ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะแต่ว่าในในสมุดเรียนอ่ะมันจะมีเขตเมืองเก่าอยู่นะ สวยมากเลยนะครับ ตรงนี้มองไปก็จะเห็นภูเขาสวยสวยครับผม สถานที่จอดรถเนี่ยก็มีเยอะอยู่นะครับมีเยอะอยู่ขนาดวันนี้วันอาทิตย์เนี่ยที่จอดรถก็ยังเพียงพอแต่พี่เล็กมาถึงก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสองโมงนะฮะมาถึงช่วงประมาณบ่ายสองโมงนะฮะแต่ถ้าเป็นช่วง เช้าเช้าหรือว่าช่วงประมาณ เที่ยงเที่ยงก็คนอาจจะเยอะมั้งนะคิดว่านะฮะเพราะว่าจะมีทัวร์มีอะไรมาเยอะเยอะมากนะครับเยอะมาก เยอะมากๆพี่เล็กถามเจ้าหน้าที่นะครับว่าเนี่ยพอตอนเย็นเนี่ยเขาบำรุงรักษากันยังไงจะเหมือนจากที่นั่นหรือเปล่าเขาบอกว่าเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเอ่อเหมือนที่วัดเขาตะแบกไหมเขาจะมีการเช็ดถูล้างแล้วก็ดูแลความสะอาดอะไรพวกนี้ฮะคือมันต้องบำรุงรักษานะฮะเพื่อความปลอดภัยปรากฏการณ์แม่น้ำสองสีก็มีให้เราเห็นในวันนี้นะครับ
เราเดินไปดูใกล้ๆดีกว่านะ
นี่ ไปไปดูแม่น้ำสองสีกันลูก ไปกันครับนักท่องเที่ยวเยอะครับเพื่อนๆ แต่เราก็ จะใช้ถ่ายถ่ายต่ำๆเนาะเพราะว่าด้วยความที่ว่า เป็นสิทธิส่วนบุคคลเราก็จะไม่ถ่ายหน้านักท่องเที่ยวท่านอื่นนะ เดี๋ยวค่อยไปตัดออกนะครับ อุ้ยเรือหางยาวครับเรือหางยาว
โอ้โห ซิมมากเลย
<laughs> ซิ่งมากเลยไปไปที่จุดไคลแม็กซ์ลูก จุดไคลแม็กซ์
มันน่ากลัวจริงนะเนี่ย
คือพี่เล็กจะไม่เดินเร็วนะเพราะว่า <laughs> ที่นี่ห้ามวิ่งห้ามกระโดด <laughs> เราก็ค่อยๆเดินนะฮะด้วยความที่ว่าเป็นกระจก อ่ะเดี๋ยวเราไปที่จุดไคลแม็กซ์กันนะฮะไปชมแม่น้ำสองสีกันนะ นี่ครับสวยไหมครับผม สวยมากๆเลยนะครับ จำกัดสิบห้าคนถึงหรือยังครับครบหรือยัง สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้ายังไม่ถึงครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง รวมกับเราก็เป็นสิบสองสวยมากๆมีกล้องวงจรรักษาความปลอดภัยด้วยนะครับเพื่อนๆ น้องกัปตัน เดินไปได้นะลูกเดินไปตรงนั้นได้นะ เข้าไปได้ไม่เกินสิบคนลูกสิบคนสิบห้าคนจำกัด เดินไปได้ลูกเดินไปได้ไปจุดไคลแม็ก จุดไคลแม็กนี่ ตอนนี้พี่เล็กกำลังจะพาเพื่อนๆไปชมแม่น้ำสองสีนะครับ ปรากฏการณ์แม่น้ำสองสีเนี่ยไม่ได้ดูได้ง่ายๆนะฮะ เฉพาะในช่วงหน้าฝนแล้วก็ในช่วงที่มีฝนตกบนเขานะฮะ แล้วน้ำในเขาเนี่ยเขาจะไหลมารวมกันที่นี่ และน้ำที่มีอยู่ก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นแม่น้ำที่ไหลมาจากทางอื่น ซึ่งก็ไม่ขุ่นใช่ไหม แต่น้ำแม่น้ำสองสีเนี่ยมันเกิดจากปรากฏการณ์ของน้ำที่ไปรวมตัวกันอยู่ในเขา เอ่อ แล้วไหลลงมาบรรจบกับแม่น้ำที่มีอยู่แล้วนะฮะ มันก็ขุ่นจากการที่แบบว่ามารวมกับดินกับแร่ธาตุอะไรต่างๆนะฮะ ก็จะประมาณนี้ นะ เห็นไหมฮะ ยืนอยู่จุดนี้ก็จะโยกหน่อย เพราะว่ามันเป็นสลิงครับผม เป็นสลิงเนี่ยนะฮะ ยืนอยู่จุดนี้ก็จะโยกหน่อย เพราะว่าเป็นสลิงเห็นไหมฮะ นี่สลิงเขาก็จะดึง อ่า ให้ขึ้นได้เนี่ยก็ไม่เกินสิบคนนะเพื่อนๆ สิบคนในต่อรอบนะครับ ก็ต้องดูน้ำหนักด้วย ถ้าคนน้ำหนักเยอะก็อาจจะลดลงมาเหลือแปดคนเก้าคน <laughs> ไปลูกไป เอาพอหอมปากหอมคอลูก
พอ แล้วนักจับมันหลงไป
กล้องวงจรเอาไว้รักษาความปลอดภัย <laughs>
คือที่เขาเขียนไว้สิบคนเนี่ยคือในสี่เหลี่ยม
ครับ ครับผม
ในสี่เหลี่ยมนะคือสิบคนแต่
อ๋อในสี่เหลี่ยม
ได้ได้ครับออกไปได้เลยครับ อยู่ตรงกลาง
อ๋อ ก็คือในสี่เหลี่ยมตรงนั้นใช่ไหมครับอ๋อโอเค
ครับครับ ตอนนี้อายุทางด้านนอกเนี่ยสามสี่สิบคนอยู่ได้
ก็ได้อยู่อ๋อ
ครับ
ครับผม เข้าใจละ เข้าใจละ
ก็คือให้กระจายกันอยู่ เพราะว่าไอ้ที่ตรงเนี้ยมันจะอยู่ด้วยเสาต้นเดียวนี้
ด้วยเสาต้นนี้
แล้วก็สลิงดึง
อ๋อ เป็นสลิงดึง
เห็นไหมสลิงดึงเนี่ยเฉพาะเสาต้นนี้ต้นเดียวฮะ
อืมครับ ครับ แต่ตรงนั้นก็จะเหมือนมีโยกๆหน่อยเนาะเป็นแบบสลิง
ครับมันมันมันโยกครับอ่าสลิงไงดูสลิงสายดิ
ครับ
เห็นไหมสลิงมันสาย
อืมครับแต่ก็ปลอดภัยดีเนาะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ปลอดภัยครับปลอดภัยครับเพราะด้านนู้นมันไม่มีตอม่อไง
<laughs> ครับผม
เออมันมีกล้องวงจรรับจากอันออกใคร
โอ้เยี่ยมเลยฮะ
อะไรครับ
<laughs> กล้องวงจรรักษาความปลอดภัย
อ๋ออยู่ข้างล่างครับ ห้องควบคุมอยู่ข้างล่าง
<laughs> ห้องควบคุมอยู่ข้างล่างลูก ถ้าเรากระโดดหรือเราวิ่งนะเนี่ย เดี๋ยวตำรวจจะขึ้นมานะครับ
ไม่ได้นะครับ มันวิ่งไม่ได้นะครับวิ่ง
อ่าไม่ได้นะ
วิ่งจับเลย
ใช่ ตำรวจเขาเนี่ยเขาดูจากตรงนี้ลูก เขาดูจากตรงนี้เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย เนี่ย
เห็นไหมเห็นกล้องวงจรปิดไหม
เนี่ย อ่า
อ่า
เห็นครับ
เออก็มันจร
อ่าเขาไม่ให้เราวิ่งไม่ให้เรากระโดด
ใช่แล้ว
นะมันอันตรายรู้ไหมลูก
<laughs> ขอบคุณครับ
ไม่รู้
ไปเลยลูกไปเลย
มาเลยครับมาเลยครับ
ไป เราไปอยู่
จะเข้าเข้ามาเลยครับ
เรา เรารีบไปด้านนู้นดีกว่าลูก
ฝนตกแล้วจะไม่มีโอกาส
ถ้าฝนตกปุ๊บเขาจะให้ลงเลยนะ
ครับ
แม่หนูกลัวหล่นอ่ะ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
พ่อคะหนูกลัวหล่นอ่ะ
นี่เอมมี่กำลังถ่ายรูปใหญ่เลย ก็คือเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าถ้าฝนตกเนี่ยเราจะต้องลง เพราะว่ามันเป็นอันตราย ไม่ถ้าฝนตกหมายถึง แต่ตรงนั้นน่ะ จุดไคลแม็กซ์เนี่ย ก็คือสามารถขึ้นได้ในกรอบสี่เหลี่ยมนั้นน่ะ ไม่เกินสิบคน นะ ไม่เกินสิบคน เพราะว่า เออเพราะว่าตรงเนี้ยมันอยู่ได้เพราะสลิงเสานี้เสาเดียวเลยนะ แต่ปลอดภัยปลอดภัย เพราะว่าวิศวกรเขาก็คำนวณมาแล้ว นะ วิศวกรเขาคำนวณมาแล้วทั้งหมด นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็บริเวณนี้ต้องบอกเลยว่ามาดูข้างบนแล้วเนี่ย คือแบบ ประทับใจเลยนะ ประทับใจเลยนะครับ คือพี่เล็กเคยไป ชมวิวในสถานที่ต่างๆหลายที่นะ แต่ที่เนี้ยพอขึ้นมาแล้วมีความรู้สึกว้าว เพราะว่า background เนี่ยก็จะเป็น ภูเขานะฮะภูเขาแล้วมีเขตเมือง เขตเมืองเก่านะฮะแล้วมองเข้าไปบังเอิญมากเลยนะครับ ที่มีฝนตกอยู่บริเวณหลังเขา <laughs> เราก็จะเห็นเป็นภูเขาที่มันสลับสีไปด้วยความที่ว่าเป็นหมอก แล้วก็มี มีเหมือนเป็นสายฝนลงนะฮะก็หาดูได้ยากครับ หาดูได้ยาก และที่สำคัญคือวันนี้ได้เห็นแม่น้ำสองสีด้วยก็มีความประทับใจนะครับ อ่ะแต่ว่าเมื่อกี้นะ ลืมอย่างหนึ่งฮะ ลืมที่จะถ่ายมุมนี้ ลืมอย่างหนึ่งที่จะถ่ายมุมนี้ เนี่ยมุมนี้ยังไม่ได้ถ่าย อาจจะเก็บรายละเอียดไม่ครบนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าพี่เล็กก็พยายาม ที่จะถ่ายให้ ให้ให้เพื่อนๆได้เห็น นะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็น โดยรอบนะฮะเผื่อว่าใครมาเนี่ยก็จะได้ทราบว่าอ๋อ แต่ว่าที่เนี่ยเขาเปิดมานานแล้วล่ะ เปิดมานานแล้ว แต่พี่เล็กเนี่ยเพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะเพิ่งมาเป็นครั้งแรก ก็ค่อยเดินลูก นี่เลยนะครับนู่น เห็นไหมเรือหางยาวนู่นนะครับ บรรยากาศดีมากเลยฮะ บริเวณนี้ก็มีแพอาหารเยอะครับ แพอาหารต่างๆนู่นนี่นั่นเห็นไหมฮะ เห็นไหมตรงนั้นมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ มองเห็นได้ชัดเลยนะครับ สวยงามมากๆอ่า
หนูว่าหนูไปดีกว่าหนูอยากกลับ
ไปโอเคแล้วครับผมโอเคแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวพี่เล็กพาลงเนาะเดี๋ยวพาลงแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อ มาลูกมาเร็วๆไม่วิ่งไม่วิ่งไม่วิ่งห้ามกระโดดห้ามวิ่งนะ
Lekky story channel นะครับผมนะ